นี่เพาะอีกแล้วเห็นบอพี่น้องนี่หอ,หอมนเนาะเด้นไว้หนึ่งนี่เห็นอยู่เป็นคู่เลยมีไรเด่นนี่ทอดไหนฮาหูเพิ่เนาะเอเย็บเอาก่อนเนาะนีอันนี้ปลาคอบเด่น้นอยมุกมุกเนาะต้มกินพี่น้องต้นกินแตกะเห็ดแจ่วเนาะ เย็ดใส่ทุงยางเรียหาหมูคนก่อนสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสด,ดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องวัตถุพุทธกน้นว่าจะเป็นพี่น้องท้าฟังเล่าฟังไทยหรือว่าต่างประเทศมืาอนี้การมาพบก,กับน้องโซอีกเช่นเคยเนาะมีน้นองโซกับสิภาพพ่อแม่พี่น้องไปรอหาเก็บหอยเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกแดดออก ีแดดบอนออกเนาะแต่อาจจะเป็นเที่ยงเพราะแดดจะออกแหละสีข่ข้นไปเก็บอันนั้นห้อยด้วยเนาะพี่นอ mm ้ hmm. องเพราะว่าเมื่อพ้นตกแล้วมีแดดออกแล้วห้อยจะไตเนาะพี่น้องห้อยไตยได้ร้ายเนาะแต่ปีกาย่ผน่ะเนาะน้องโซไปเพราะว่าไปเก็บถ้าเป็นแบบนี้นมีพ้นตกแล้วมีแดดออก หอยหมากจะไตเนาะ่ะว่าปีนี้น้องโซ่กับโบฮัวมันสีออกคือเกาหรือวอเนาะไปพี่น้องไปติดตามส้มเยนยเนาะไปบาสีใดหอยือวยนะไปพี่น้องก้อนสีขาวส้มคลิปนี้อย่าลืมก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามให้น้องโซ่ในเะรื่องพี่น้องขอเป็นกําลังใจให้น้องโซ่เนาะให้มีกําลังใจต่อไปรอหาเก็บหอยเนาะหลักกรลรุ่นชอยกันเนาะว่าน้องโซ่สีใดหอยได้บอม่มาเก็บดีกาเก็บก็ครบครั่วคือเกาแหละเนาะ แต่บอกขอบคข้เพึพ่นเขาเลาะหาถาแล้วเนาะน้องโซยังยืนอยู่หม่องเก่าอยู่นะไปตอนนี้พาไปหล่อกเก็บเลยรบกวีหอยเนาะอันนี้ก็คือหอยอน,นี่เนาะเขาจะเอาไม้เขี่ยเยอะควันผัวหอยเนาะอันนี้คือหอยหอมเพึ่งมาเพึ่นห่อมาหอยหอมหาหมูเพึพ่งนาะเพึ่นกระร่างออกนะนี่ พ้นโตขึ้นนี่เป็นผัวอยู่เฉพาะมีเด็กชั่มชั่มมาร์กินจี้นี่เด็พี่น้องอันนี้คือมกแก้วเนาะค่ะน้อยดื้อให้พี่น้องเบิง่งพออีกแล้วอู้หนี่มันหอยหอมเห็นคือกันบอพี่น้องเก็บเอาละน้ำซาวพี่น้องเก็บเอาหาหมูหาหมูหาหมูเพื่อนก่อนว้าตอนนี้ ่อห้อยเนาะเอื้อยเนาะเพื่อน้องเพื่อนอยู่น้ำกันมีเนยหน่วยหนึ่งมีหน่วยหนึ่งเนาะเอื้อยกับน้องเพื่อพอดีได้ช่องหน่วยเต็มเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องหาหมูเพื่อนอีกกอนเด็กพี่น้องพอหมูเพื่อนแล้วอยู่ฝูเดียวตูดฝูดเนาะเด้็กกินใส่กระตะก่อน เดี๋ยวพอมูเพิ่นอีแล้วเนาะพี่น้องเติมใน,นปลาคอบเนาะพอหมอห้ำใช่เดี๋ยวหมอห้ำกับพอมาอืหามูวันนี่ชิมเขากระตาดังเครื่องข้างดูเนาะอ้าอยูเ่เลนวยหนึ่งยู่ใกล้ๆอีกกันเองกับโบเฮนเนาะอยู่ทางหลังขะน้อยขะน้อยเอาจะมูค่ะ อ่านี่เดยนี่เพื่อนเนาะปากบบหันขอบตัวนี่หอยเนาะเก็บหอยหอมเก็บน้องหอยหอมนี่เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเนาะออันนี้หอยปากแดงนะนี่ดูหอยปากแดงแม่บ่ม,มแม่เนานะหอยปากบบฮันขอบ หนูหอยหอมเดเนาะเนาะนี่เพาะอ,อีกแล้วเห็นบอพี่น้องนี่หอยหอมเนาะเด่นไว้หนึง่งนี่เป็นอยู่เป็นคู่เลยมีไรเด่นนี่ทอดในฮาหมู่เพื่อนเนาะเอ่อเย็บเอาก่อนเนาะ<ม>นี่นอันนี้ปลาคอบเด่นหน่อยมุกมุกเนาะ ต้มกินพี่น้องต้นกินหลวกะเฮดแจ่วเนาะ,ะเ็ดใจทองอยางเดี๋ยวหาหมูคนก่อนออพอผ้าห,ห,ห้อยเดือน,อนห้อยเดือนเนาะเพลักมากยูน้ำกันดอกเห็นห้อยหอมหลักะพอห้อยเดือนเมืะะ่อไหร่ก็พอห้อยปักแรงปักแรงไม่ยูไม่เท่ หอยเนมฮะว้าวพบอีกแล้วพบอีกหน่วยหน่วยใหญ่ดีเนาะมาด้อจา้ามาด้มื้อน้มาเลาะเก็บหอยเนาะเก็บหอยหอมยูตามเขาออกหน่อยเดียวฮิบ่พบอีกแล้วจา้าพบน้องอีกแล้วนี่ไง น้องอยู่คนเดียวเอาเข้าถึงยางัวน้องกินเห็ดพบอีกแล้วเนี่ยพบน้องอีกแล้วเนาะนี่ไงหอยเดือนี่ยังเป็นอยู่ไหมเนี่ยว้าวยังเฉยหอยเดือ น่าแน้ะสองหน่วยสองตัวเนะไม่ใช่สองหน่วย,ววน,วยนี่ไงพบอีกแล้วนี่มาเลจ้ามารอกเก็บหอยเนอะมือนี่หอยหอมหอยเดือมาหาอาหารธรรมชาติบันนี้เก็บหอยอยู่บนเขา นี่ไงพบอีกแล้วนี่ทุกคนมาดูนี่พบน้องอีกแล้วนี่ไงมากับทีมงานทีมงานแยกย้ายแล้ว,พบ,ลวพบอีกแล้วจ้าน้องหอยเดือนี่ หอยเดือเนอะาะพังเพื่อนบ้านเรียกว่าหอยอะไรเอ่ยเรียกเหมือนกันไหมเนาะเห็นมหัหำโอ,โอ้เห็นแตก่กระโพนโบเห็นหอยววทีมงานเพิ่นเห็นตก่กระโพนเนาะเพิน่นโบเห็นหอยพบอีกแล้วน้องหอยเดืออยู่คนเดียวน่ารักจังเลยป้านี่หอยเดือยอะไรอีก นี่ไงพึ่งได้เนาะนูน่นน้องใจก็ได้อีกแล้วนูน่นนี่ไงพบน้องอีกแล้วจ้านี่ลนดนเื่อเนาะพี่น้อง,อองกะน,นี่ไงหอยเดือนี่พบหอยเดืออีกแล้วนี่ว้าวมันหอยเดออือเนาะมือนี่หอยหอมบ่อบายากปปะไรเนาะหอยหอมย่างหึง,งเติบจังสีพะ เหลายไล่เติบเนาะว้าดีใจเลยนะเนาะมือนีมาสิมาหาเห็ดแต่ว่ามาเพาะหอยไปหาหอยก่อนบาอ้าพอแดงดั้วดำมเหน่อยนี่ลำธมินนั่งลำธมินเลยนเรรนะนี่ยจิ้มเขา่ปถือขอกระชงเนาะเด็กพี่น้องกระลังได้เนาะ นี่ไงพบอีกแล้วพออีกแล้ว,ออวนะนี่ห้อยปากขอบอยู่นกันชอง,องนห,นหน่วยเนาะนี่อยู่น้ำกันด้วยเดาะหรอบโบนอบเห็นมันมันดีอยู่ในใบไม้อี่พอระบุเห็นเด้อว้าวว้าวห้อยหน่วยนีย่น กำลังหมุนออกมาจากดินยังมีตมติดผนอยู่เนาะออหอยหอมมีหมูผลเม่าโอ้ยหอยเรือไตไปไตไปแล้วตอนนี้พออะไรแย่นะนะหูมาที่มันกว่ำตัวแย่ะเนาะพี่นอ้องมนเนกวด พี่เดชเท่าการขวดน้องหินพี่น้องขวดเอาอยู่นี่พ่อพ่อเอาขุยกะยับมันครบค่ะครบยีเบยเลยมันครบเลยแม่เป็นยานยัยเออเนาะเต็มเองเจ้าใช่จูบแบบไงมันเนาะโอ้ยยุ่งได้นาะพี่น้องพี่เดชพี่น้องรวมทั้งมุดเนาะหอยเก็บน้องไายเพื่อนใดแต่หาหน่วยเนาะ ในหาหน่วยเองเพิ่นโบเห็นหุงเนาะเพิ่นยังหน่อยเอ้ยยูงไงเนาะพี่น้องรวมห้อยทั้งมุดขานอย่์บริเก็บใส่ของเนาะขานอยเก็บใส่กระถงเอาเพราะว่าบริถือของไปพี่น้องค่ะถือไปมัก้กระสีอิมารุ่มพุ่มพูอ่าเนาะมันงาอักมันไปกาอกับเครื่องกอยเครื่อน้ำแต่กะเลเอาเนาะของมันไปวะไร้องเอาทุงเอาเนาะขานอยกระสีข้อจบคลิปนี้ลงเพื่อนขานี้เนาะพี่น้องห้อยกระได้ร้ายเติบแล้วเนาะ เอาเมื่อเห็ดกินอยู่เพื่นอนผืล่ลนะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม,มกันหน่อยเ,ยเด้เยแล้วก็อย่าลืมกดก,ดกระดิ่งน้ำเด้ยสบ,บายดีบาย